สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสูตรของเรานะครับ สูตรของเรานะครับ คลิปนี้ก็ ถ่าย ต่างจังหวัดนะครับ ตัวเองไม่ได้อยู่ ในพื้นที่นะครับ แต่ก็ลอกจาก ตัวเดิมมานะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปบนนะครับ ก็คัดลอกจากเดิมมานะครับ มาทำนอกสถานที่นะครับ นี่สูตรของเราคัดลอกมาจากเดิมนะครับ เป็นสูตรบนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ ดูตัวที่เราสรุปนะครับ สูตรบนของเราก็จะมีตัวเด่น ประมาณนี้นะครับ ดับ 10 3 ดับหน่วยที่ 0 นะครับ แต้มก็จะมีแต้ม นะครับ แต้มก็จะมีแต้ม ขออภัยนะครับลายมือนิดหนึ่ง ถ่ายสด แต้มก็จะมีแต้ม 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ โดยที่แต้มเด่นเราก็จะมีนะครับ แต้มเด่นก็จะมีแต้ม 8 9 ครับ 1 1 2 นะครับ แต้มเด่นคือ 8 9 1 2 ใช่ แต้ม 8 9 แต้ม 1 แต้ม 2 นะครับ แต้มเด่นมี 4 ตัว แต้มเด่นมี 8 9 1 2 นะครับ แล้วก็ คลิปที่เราทำไว้ก็จะ มาครบ 2 ตัวบนก็จะมีเลขประมาณนี้นะ 9 1 9 0 1 3 4 6 7 8 นะครับ แล้วก็ปักหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ สถิติเดินมาดีนะครับ มี 3 4 6 7 นะครับ แล้วเราก็สรุปให้ดังนี้นะครับ สรุปบนงวดวันที่ 1/7 ปี 68 นะครับ สรุป 2 ตัวบนอยู่ที่ 493 นะครับ 417 นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นเราก็จะเป็น 93 17 63 47 84 นะครับ ส่วนรองก็จะเป็น 36 74 83 73 46 64 นะครับ ก็ เราก็คัดมาจาก ชุดเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามาสรุป นอก พื้นที่นะครับ ปกติจะอยู่กรุงเทพ พอดีกับต่างจังหวัด ไม่ได้เอาสูตร เดิมมานะครับ แต่ ก็คัดลอกจาก เล่มมานะครับ มาลง ให้ท่านชมนะครับ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลข ที่มันยังเยอะอยู่ก็ท่านก็สามารถ นำไปตัดหรือเปรียบเทียบ ตัวที่ท่านชอบหรือว่า เปรียบเทียบกับช่องอื่นๆได้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของ ช่องของเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ก็ หลายๆท่านที่ติดตามรับชมก็จะเห็นนะครับ ตัวเลข เราไม่ได้คัดเปลี่ยนแปลงมาครับ เราคัดลอกจาก สูตรเดิมของเรามานะครับ เพียงแต่ว่า มาทำอยู่นอกพื้นที่มาสรุปให้นอกพื้นที่นะครับ ก็เลยต้องเขียนเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ติดตามรับชมมาตลอด ก็จะเห็นนะครับ งวดที่แล้ว สรุปให้ตัวเด่นเข้าที่ 92 ตรงๆนะครับ งวดนี้มาดูว่า สูตรของเราจะเดินต่อให้ไหมนะครับ ก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่มาช่วยเป็นกำลังใจ กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็ วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ วันนี้ ถ่ายทำตอนคืนพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันหลังหวยออกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ